มาดูเรื่องของเด็กเก่งมีความสามารถกันบ้างนะครับ ที่วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของน้องอิงหรือว่านางสาวภัสราจันโชติเสถียรที่มีความโดดเด่นด้านเทคโนโลยีวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับแล้วน้องพูดได้ถึง
ค่ะ
5 ภาษา
โอ้โห
นะ
เก่งจริง
และสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ตอนอายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้นเองนะฮะ
14 ปีทำอะไรอยู่คุณนิรวัฒน์
โอ้ยยังไม่รู้เล่นอะไรอยู่เลยฮะ
ดิฉันยังเล่นหมากเก็บอยู่เลยอ่ะ
ปีนี้ครับน้องได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติสาขาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี
ค่ะ
2563 จากกรมกิจการเด็กและเยาวชนด้วยนะครับ นางสาวภัสราจันโชติเสถียรหรือว่าน้องอิงตอนนี้ครับน้องเรียนอยู่ปี 3 คณะวิศวกรรมและคอมพิวเตอร์สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับน้องอิงเนี่ยพูดได้ 5 ภาษาครับมีภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสน้องอิงบอกว่าที่อยากจะพูดได้หลายภาษาเนี่ยเพื่อจะใช้สื่อสารกับเพื่อนต่างชาติแล้วคุณพ่อคุณแม่นี่แหละครับที่มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนนะครับนอกจากนี้เรื่องของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่สอบได้ตอนอายุ 14 ปีถูกเรียกว่าเป็นเด็กอัจฉริยะ แต่น้องอิงบอกว่าตัวเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่เด็กอัจฉริยะนะเพียงแค่อยากจะเรียนรู้กับสิ่งที่ไม่เคยรู้สิ่งที่ยังไม่รู้แล้วก็ค้นคว้าหาความรู้ในอนาคตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะผลงานที่โดดเด่นจนถูกคัดเลือกให้ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติในปีนี้นะครับก็คือการที่น้องอิงเนี่ยไปแข่งขันเวทีระดับนานาชาติที่ประเทศมาเลเซียครับแล้วได้รับรางวัลชนะเลิศทุกรุ่นอายุ
โอ้โห
เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ออกแบบโมเดลรถยนต์ในอนาคตนะฮะ
อายุ14
14 ปีคือตอนนี้ได้รางวัลเนี่ยเขาโตขึ้นมาแล้วนิดหนึ่งแล้วนะฮะ
โอ้โห อ่า
รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติเนี่ยเรียกว่าเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของเยาวชนซึ่งกรมกิจการเด็กและเยาวชนจะจัดพิธีมอบรางวัลเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2563 20 กันยายนนี้ครับ
เก่งมากๆนะคะ
ก็ตอนที่หนูอยู่ป .6 หนูก็รู้สึกว่าหนูรู้เหมือนเนื้อหาที่เรียนไปหมดแล้ว แล้วหนูก็คิดว่าเหมือนมันน่าเบื่อนิดนึง ก็เลยตัดสินใจที่จะสอบ IGCSE กับ A-Level แล้วก็ยื่นคะแนนพวกนั้นเข้ามหาลัยเลยค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้รับรางวัลพระราชทานดังกล่าว เพราะว่าถือเป็นมงคลที่สูงที่สุดแล้วค่ะในชีวิตของเยาวชนค่ะ
โอ้ตอนนี้ก็เพิ่งสักเท่าไหร่17 18 เข้าตั้งแต่
โอ้โหเก่งเก่งจริง
14 ปีอ่ะ
ถ้า 14 ปีเนี่ยถ้าเทียบกับเด็กม.3 อีกนะ
ม.3 ฮะ
แล้วก็สามารถเอ็นติดได้เนี่ยโอ้
แต่นี้เข้ามหาวิทยาลัยได้แล้ว
นะคะ